เชื่อว่าคนที่เป็นผู้นำหลาย ๆ คนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับ คือเวลาก็มีอยู่เท่าเดิม แต่ทำไมรายการสิ่งที่ต้องทำมันยาวขึ้นทุกวี่ทุกวัน แล้วเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดีล่ะครับ ไทยลองทายกันเล่น ๆ ว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของคนที่เป็นผู้นำที่แบบว่าใช้แล้วหมดไปเลยเนี่ยคืออะไรคำตอบก็คือเวลานั่นเองครับ มันเป็นสิ่งเดียวเลยนะที่ทุกคนบนโลกนี้มีเท่ากันเป๊ะๆคือวันละ 24 ชั่วโมง แต่ผู้นำที่เก่งๆเนี่ยเขาจะมีวิธีใช้มันแตกต่างออกไป ประเด็นหลักมันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องทำงานให้หนักขึ้นนะ แต่มันคือการทำงานให้ฉลาดขึ้นต่างหาก เอ๊ะ แล้วไอ้คำว่าฉลาดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะใช้ข้อมูลจากงานวิจัยมาชำแหละคำตอบนี้กันครับ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปนะครับ ไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครทำไว้เมื่อปี 2565 คือเขาไปทำการศึกษาแบบเจาะลึกกับกลุ่มผู้บริหารโรงเรียนเลยนะครับ เพื่อหาให้เจอว่าทักษะการบริหารเวลาแบบไหนกันแน่ ที่มันส่งผลต่อความสำเร็จจริง ๆ คือสิ่งที่ทีมวิจัยเขาอยากรู้มากๆเลยก็คือ ตกลงแล้วพฤติกรรมการบริหารเวลาแบบไหนกันแน่ ที่มันส่งผลกับความสำเร็จขององค์กรจริง ๆ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่านักวิจัยเขาเจอกับอะไรบ้าง เริ่มจากองค์ประกอบพื้นฐานของการบริหารเวลาเลยแล้วกันครับ จากงานวิจัยเนี่ยเขาสรุปองค์ประกอบสำคัญของการบริหารเวลาออกมาได้ 5 ข้อหลักๆ นะครับ ข้อแรกเลยก็คือการตั้งเป้าหมาย อันนี้ก็เพื่อให้รู้ทิศทางใช่ไหมครับ ต่อมาคือการจัดลำดับความสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าเรากำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ 3 คือการวางแผนการใช้เวลา 4 คือการติดตามผล เพื่อดูว่ามันคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว และสุดท้ายข้อที่ 5 การจัดการองค์กรครับ เอาละครับ มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆแล้ว คือ แม้ว่าทั้ง 5 ข้อที่ว่ามาเนี่ยมันจะดูสำคัญไปหมดเลยนะ แต่พอไปดูข้อมูลจริง ๆ กลับเจอเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยละครับ คำถามก็คือไอ้5ข้อเนี่ยมันสำคัญเท่ากันจริง ๆ เหรอ คือโดยทั่วไปแล้วเราก็มักจะคิดกันว่า ผู้นำที่เก่งเนี่ยก็ต้องมีครบทั้ง 5 ทักษะนี้ใช่ไหมครับ ยิ่งมีครบก็น่าจะยิ่งดี แต่เชื่อไหมครับว่าผลวิจัยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียว และนี่คือไฮไลท์เลยครับ เพราะงานวิจัยเขาเจอว่ามันมีอยู่ข้อหนึ่งคือการวางแผนการใช้เวลานี่แหละครับ ที่น่าแปลกใจมากคือ มันแทบจะไม่มีผลกับความสำเร็จขององค์กรเลย ในขณะที่อีก 4 ข้อที่เหลือเนี่ยโห เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากๆ คือคำว่าการวางแผนการใช้เวลาในที่นี้เนี่ยมันก็หมายถึงการที่เรามานั่งจัดตารางงานล่วงหน้าครับ ซึ่งมันน่าแปลกมากเลยนะ เพราะเราถูกสอนกันมาตลอดว่าต้องวางแผนเวลาให้ดี แต่งานวิจัยนี้กลับบอกว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็ได้ แล้วไอ้สี่ทักษะที่เหลือล่ะ มันทรงพลังขนาดไหนกันเชียว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ แล้วจะเห็นภาพชัดขึ้น คือไอ้ทักษะ 4 ข้อที่ว่าเนี่ย มันทรงพลังมากนะครับ มากขนาดที่ว่า มันสามารถทำนายประสิทธิผลโดยรวมขององค์กรได้ด้วยความแม่นยำสูงถึง 80.9%ครับ ไม่ผิดครับ 80.9 คือถ้าผู้นำคนไหนมีทักษะ 4 ข้อนี้แข็งแรงมากๆนะครับ ก็แทบจะการันตีได้เลยว่าองค์กรมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก อันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับ ในงานวิจัยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลย ขอยกมาบางส่วนนะครับ เขาบอกว่า ผลการวิจัยพบว่าการติดตามผลการใช้เวลา การจัดองค์การ การตั้งเป้าหมาย และการจัดลำดับความสำคัญของงาน มีอำนาจพยากรณ์ประสิทธิผลของโรงเรียนเท่ากับ 0.809 หรือร้อยละ 80.90 เห็นไหมครับ ชัดเจนเลย และทีนี้บทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้คืออะไร ไม่ว่าจะเป็นผู้นำในองค์กรแบบไหน การศึกษาธุรกิจหรืออะไรก็ตาม เราจะเอาไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง ก็คือ แทนที่จะไปนั่งกังวลกับการจัดตารางเวลาแบบเป๊ะๆทุกนาทีนะครับ ผู้นำอาจจะต้องหันมาโฟกัสกับ 4 เรื่องนี้ให้มากขึ้น 1 เลยคือ ตั้งเป้าหมายให้ชัด 2. จัดลำดับความสำคัญแบบเด็ดขาด 3. ติดตามผลลัพธ์อยู่เสมอ และสุดท้ายคือจัดการองค์กรให้ดีครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามที่น่าสนใจไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ บางทีแทนที่เราจะคอยถามตัวเองว่า วันนี้จะวางแผนเวลายังไงดี เราอาจจะต้องลองเปลี่ยนคำถามเป็น ตอนนี้เรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่า และงานที่ทำอยู่มันคืบหน้าไปได้ดีแค่ไหน บางทีคำถามง่ายๆ แบบนี้ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราใช้เวลาได้คุ้มค่าที่สุดก็ได้ครับ